ต่อไปนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เสพยาเสพติดที่สมัครใจ หกสิบ คนเข้าอบรมนะบำบัดฟื้นฟู เพื่อคืนสู่ครอบครัวหลังจากที่ ติดมาแล้วก็เข้าไปบำบัดนะ
อืม
ที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนที่หนึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายธนาทิพย์เสมแย้มปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้เสพยาเสพติดในระบบสมัครใจรุ่นที่สอง จำนวนหกสิบคนนะฮะ ในการเข้าค่ายในครั้งนี้ผู้ติดยาเสพติดทั้งหกสิบคน เป็นประชาชนจากหมู่บ้านต่างๆทุกอำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งทั้งหมดจะต้องพักอยู่ในค่ายอสเป็นจำนวนสิบสองวัน โดยมีวิทยากรจากหลายหน่วยงานทั้งทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดกองร้อยตชดสามสามหกตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลธัญญารักษ์ พัฒนาฝีมือแรงงานพัฒนาชุมชนเรือนจำทางเรือนจำฝ่ายปกครองสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและกำลังพลอสจังหวัดที่หนึ่งตลอดจนหน่วยงานต่างๆในพื้นที่คอยเป็นวิทยากรเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำฝึกวิชาชีพในด้านต่างๆทั้งนี้เพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดในลักษณะ การผสมผสานด้วยการใช้กระบวนการชุมชนบำบัดและหลักสูตร Fast Model ของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นการบำบัดฟื้นฟูดูแลผู้ป่วยติดยาเสพติดให้กลับคืนสภาพร่างกายและจิตใจจนสามารถกลับสู่ครอบครัวได้อย่างปกติสุข โดยการปรับเปลี่ยนความคิดพฤติกรรม และพัฒนาทักษะอย่างเหมาะสม โดยมีเป้าหมายให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถบำบัดอาการติดยาได้อย่างยั่งยืน ไม่หันกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก และกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับชุมชนและสังคมได้อย่างปกติเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาครอบครัวหมู่บ้านชุมชนและประเทศต่อไปนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง